นี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
จะฉากอะไรในชีวิต จะใหญ่จะโตจะน้อยนิด จะฉากอะไรในชีวิต จะฉากอะไร จะฉากอะไรในชีวิตก็คิดให้มันเป็นเรื่องตลก
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการตลกหก เป็นประจำทุกวันเสาร์นะฮะเวลาเที่ยงห้าสิบโดยประมาณนะครับเรามาเจอกัน
จะบอกว่าวันนี้ดูการแต่งตัว
ครับ
เปรียบเสมือนนี่คือนี่คือเมียเมียนักบินนะนี่อวกาศ
อวกาศ
เออแล้วลุงพันธุ์ล่ะอยู่ป่าไหนมา
เดี๋ยวดูสิ
โอ้ย
ไม่ใส่กางเกงเหรอ
ใส่ครับใส่ใส่
เอางี้ดีกว่าครับดารารับเชิญเราวันนี้นะฮะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากพอสมควรเลยก่อนที่เราจะไปเจอเขาเนี่ยเดี๋ยวมาถามกันดีกว่าว่านักร้องในดวงใจของแต่ละคนเนี่ยมีใครบ้าง
ผมชอบ เอ เอฟ อยู่คนหนึ่งอักษร
พี่บอย
บอยพิษณุป่ะ
โบ เอ เอฟ ครับ
นักร้องบอยไม้เฮ้ย
บอยพิษณุป่ะ
สามคนบอมบอยเบิ้ล
พี่ก๊อฟฟี่ชอบใคร
ชอบบอยครับ
บอยไหนฮะ
บอยโกศิยพงศ์
สามละสามละสามแล้วนะ
พี่ชอบบอยไม้
บอยพิษณุป่ะ
พี่ชอบบอยพิษณุ
เฮ้ย เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอย เดี๋ยวขี้เหร่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบถ่ายเลย
ฟันขี้เหร่เลยดู
ไปกินหมากมา
เดี๋ยวจะบอกว่าจะบอกว่าไอ้ปากเปื้อนหรือขี้เหร่หนูรับได้
ไม่เท่าไหร่
ถ่ายคลิปทำไม
ยังไม่ถามน้องพีคเลยน้องพีคชอบใคร
พี่บอย
สายชอบบอย
บอยไหน
ที่บอยพี่ชอบเพลงเนี่ยเรียกเธอที่รักกันนั้นน่ะ
อ๋อเขารู้เพลงด้วยนะ
รู้เพลง
ขึ้นต้นยังไงขึ้นต้นยังไงเนี่ยเจ้าของจำไม่ได้เลยเนี่ย
ผมชอบคนเดียวเลยน้อง Gun The Star
นี่ไง
มาเปล่าวันนี้มาไหม
เขามา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีการเดี๋ยวเราพบกับน้อง Gun The Star
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เสียงก็ไม่ค่อย
คือบอกว่าหลายๆ คนมีไอดอลในดวงใจแล้วน้อง Gun ก็เป็นไอดอลสำหรับคนหลาย ๆ คนด้วย
ขอบคุณมากครับ
นะฮะตอนนี้มีผลงานอัลบั้มเพลงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมก็มีละครครับมีละครเรื่องเรือนแพครับผม
อ๋อ พระเอกสามคน
ใช่ครับมีการมีพี่โตโน่แล้วก็พี่สนครับแล้วก็จะมีอัลบั้มด้วยครับ
ร้องมาร้องเพลงประกอบละคร
ร้องเพลงประกอบละครด้วย
เพลงอะไรเพลงอะไร
เรือนแพ
เพลงเรือนแพครับ
เอาสักหน่อยได้ไหมพี่อยากฟังสักหน่อย
ได้ครับ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา
ริ่งระงม
ริ่งระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่าดนตรี
โอ้ย ฟังเสียงกันแล้วใช่ไหม
อันนี้พูดจากใจจริงนะ
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยนะ ตอนดูประกวดเนี่ยนะ คิดว่างั้นงั้นน่ะ คือมันมันช่วยแบบว่าเครื่องเสียงช่วยเรื่องอะไร
ไม่ช่วยเลย
อันนี้สดๆนี่แบบว่า
สดไง
เสียงเพราะมาก
The best
ความสามารถล้วนๆ
The best มาก
มาฟังมาฟังอีกท่าน
น้องพีคนี่นะ
น้องพีคน้องพีค
ถ้าฟังสดๆไม่ดีหรอก ลองฟังตอนอัด
ดี
ก็ก็อย่างนี้
ไม่ลองแล้วพี่สดๆนะ
เออ
เขามีเพลงในดวงใจเขานะ
อ่า
โปรดส่งใครมารัก
อ่า
โปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป อยากจะรู้รักเธอ
เต้นด้วย
เป็น
เต้นด้วยเต้นด้วย
ทีได้ไหม
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
อ้าวทีนี้ร้องจริงแล้วนะครับร้องจริงแล้วยัง
นี่ขนลุกเลยอะ
เฮ้ย
เพราะเหรอ
ปวดท้องจะบอกว่าจะบอก
ว่าเต้นด้วยนะเขาเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีมาก
ควบคุมการหายใจดีมาก
นี่วันนี้เกือบไม่ได้มาเนี่ย
ทำไมครับ
ก็มาวานไปคอนเสิร์ตก็ไปไปไปคอนเสิร์ตคุณเต๋อ
อ่า
สองคนเต้นนี่กว่าจะประกอบเสร็จตีห้าอะไรเขาหลุดไป
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ เรื่องเรือนแพนะครับ
ครับ
เป็นละครแบบดราม่าถูกไหมฮะ
ใช่ครับพีเรียดด้วยครับ
พีเรียดด้วยใช่ไหมแต่มารายการตลกหกฉากเนี่ย เป็นซิทคอม
ครับ
ไหวไหม
ก็ไม่ไหวครับ
อ้าว
นี่ครับก็จะมาหาประสบการณ์จากพี่ๆนะครับ
แน่นอน
เป็นรายการหนึ่งที่ผมใฝ่ฝันอยากจะออกมานานแล้ว
น้องการกระถามว่าน้องการเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีไม่นักร้องดังอยู่สุพรรณเยอะนะ
ครับ
ฮะ
แม่พุ่มแม่พุ่มพวงดวงจันทร์
ครับแม่ขวัญจันทร์ศรีประจิ
เดี๋ยวอาจารย์
พอแล้วฮะพอแล้ว
โอ้ย
มา
ว่าไม่ต้องเล่นตลกขาแล้วครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้หาได้คนเดียว แต่ที่หนูจะพูดต่อไปจะหาได้หลายคน
แม่
ผู้ชาย
อ้าว
ไวยพิษพุทธพุทธ
ไวยพจน์เพชรพัฒน์
ไวยพจน์สะพืช
ไวยพจน์พุทธพุทธ
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ถูกแล้ว นี่ถ้าไม่ได้กันไม่จบนะเนี่ย
ไม่จบไม่จบเอาละครับตอนนี้ละครรออยู่นะครับ ผมว่าไปชมละครดีกว่าครับ
ฟิต จิตปวน
แข็งไว้แข็งไว้
โอ้ยสวยมากพี่สวยมาก
คอต้องคอต้องเชิด
พี่ คอตรงนี้นึงคอตรงโอเค
ขึ้นมาขึ้นมา
สวยมากพี่เฮ้ยพี่ครับผมขอทำบ้างได้ไหมครับ
เอาได้เลยมาเลยมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ต้องยากกว่าเมื่อกี้นะ
ต้องยากอ่ะมีท่ายากอีกเหรอ
มีมีมี
เขาทำได้หมดแหละ
บนหลังบนหลังผมเลยมา
ผมแบบเห็นเขาทำกันอยาก
เดี๋ยวจะได้เข้าไปไลฟ์บ้างอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้บนหลังเลยเหรอ
บนหลังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ่งยากยิ่งเท่
มือแนบลำตัวโอ้โห ไปไป planking ประเทศไหนเนี่ยเราเนี่ย
ผมแบบนึกว่า
โอ้ยเราไม่ทันสมัยเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเงยหน้าขึ้นต้องเงยหน้า
เงยหน้าขึ้น
เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปดิ หนึ่งสองสามอ่าได้แล้วน้องการลงมาเลย
นี่น้องการ
ครับ
ถ้าน้องการว่างๆอะนะน้องการอะไป planking ที่คอนโดพี่ปะล่ะ
อันนั้นเรา featuring มากกว่า
เออ
ฉันก็แค่หยอกน้องอ่ะ
หยอกน้องอยากอยากกินตลอด
แค่นั้นแหละแค่อยากชิม
ครับเดี๋ยว อย่าลืมอัพเฟซบุ๊กให้ผมด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปไลฟ์
เออเข้าไปไลฟ์เข้าไปไลฟ์
ไอ้จ้ะ แต่ถ้าเป็นของพรพันธ์เนี่ย
บอสสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ๋อทำ planking ค่ะ
เออ
ผัดขิงผัดอะไรนะ
โอ้ย
กิ้ง planking
planking
ฮะ
planking ครับ
มันเลียนแบบแกล้งตายนอนตรงๆเงี้ย
เออ
เออยิ่งยากยิ่ง
นี่ท่านี้น้องกันทำเมื่อกี้อยู่บนตัว
เอาเวลาไปดูพ่อดูแม่ดีกว่านะ นะ เออไปป้อนข้าวพ่อข้าวแม่ลงไป
บอส
มันทำอะไรกันมันมันพิสดารไปใหญ่โตกันแล้วเนี่ยทุกวันเนี้ย
บอสคะ
บางคนไปแลบลิ้นลิ้นแตกกันแล้วดันตัว แล้วนี่ก็เด็กใหม่เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยฮะ
ครับ
เอองานการก็ไม่สนใจนี่ดีนะหน้าตาแล้วกู้บริษัทได้เนี่ยฮะ เออไม่งั้นผมไล่คุณออกไปแล้วเนี่ยจะผ่านโปรไหมเนี่ย
บอสไปลองทำดูเหรอคะบอส
เอ๊ะคุณวรพันธ์
นิดเดียวเองค่ะ
นี่จะไปไหนก็ไปไปจะไปไหนก็ไป ไป
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทั้งหมดเลยไปไหนก็ไปกัน เออ เหนื่อยใจจริงกับเด็กพวกนี้
อยู่ดีก็ลมณ์ไม่ดี
อยู่ดีๆก็ดราม่าใส่ซะงั้น
เออบ้าหรือเปล่า
หมดแล้ว บ้า ผมก็เก่งนะนี่หว่า ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย นิ่งเน่ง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  นิ่งเน่ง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 นิ่งนิ่งเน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 ่งนิ่งนิ่งเน่งนิ่งเน่งนิ่งเน่ง นิ่ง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  นิ่ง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  นิ่งนิ่ง เออมันต้องพิสดารกว่าคนอื่นเขา จำเลย
บอสค บอส
บอสครับ
ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ
บอสครับบอสครับ
บอสครับ
โอ้ยหายไปไหนอะไรล่ะไม่ได้ไปทำปลาร้าหายไปไหนหายไปไหน
ไหนอ่ะ
เออก
ลับบ้านแล้วหรือเปล่าครับ
สงสัยไปหาหมอ
กลับบ้านได้ยังไงก็เรายืนอยู่หน้าประตู
อ้าว
มีกล้องกล้องกล้องพอนพันไปดูบอลลืมกล้องไว้เหรอ
อ้าวบอส
แพงกิ้ง
โอ้แล้วก็บอกไม่ทำ
โอ้แล้วบอกไม่ทำด้วย
ท่ายากด้วยเนี่ย
นะขอบหน้าต่างขอบหน้าต่างท่ายาก
บอส
หน้าต่าง
ขอบหน้าต่าง
เฮ้ย
บอส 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 เหตุเกิดที่มุมตึก โจรอหังการ ขุดรูปล้นธนาคารกวาดเงินกว่าพันล้าน โหพี่อ้วน โจรสมัยนี้มันโง่หรือมันฉลาดวะเนี่ยพี่อะไรของมัน
มีทางรวยกันแล้วเราอะ
รวยอะไรพี่
เออมันเข้าที่ไหน
มันขุดรูปล้น
พี่อยู่ในหัวนี่ ไปเตรียมอุปกรณ์
เดี๋ยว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 
เตรียมอุปกรณ์
เดี๋ยว
เตรียมอุปกรณ์
พี่พี่จะหาเรื่องซวยมาให้ผมอีกป่ะเนี่ย
ซวยอะไรผม
โอ้พี่คิดทีไรนะซวยทุกที
เชื่อพี่เชื่อพี่ เตรียมอุปกรณ์ ไปพร้อมต่อเลยต่อ
พี่อ้วนแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าที่ซ่อนเงินมันอยู่ไหนอะ
ก้มดมดูก้มดมดู กินเงินลอยมาไหม
อืมมีแต่กลิ่นดิน
เฮ้ยรีบๆขุดเลย
เราจะไปโผล่ที่ธนาคารหรือเปล่าพี่
อ้าวเดี๋ยวมันจะไปโผล่ใต้ธนาคารเลยห้องเซฟใหญ่เลยห้องเงินเลย
ไปโผล่ตรงนั้น
เราจะรวยกันแล้ว
อ่า แผนมันจะสำเร็จไหมเนี่ย
ไอ้ฟอง
พี่อ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
งูป่ะพี่
ตัวอะไรเนี่ยไอ้ผอม
งูปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องมาไส้เดือนไส้เดือน
โอ้โหตัวใหญ่ไม่น่ากลัวไส้เดือนนะ
อย่างที่แพงเนี่ย
ทำไม
โลพันกว่าเนี่ยไต้หวันชอบ
โอ้โห ใกล้ถึงแล้วเฮ้ย นั่นมันปากป่องนี่หว่าพี่
เฮ้ยมีผีว่ะในหลุมเนี่ย เฮ้ยผม
หลอกนะ
ขึ้นมาบนขึ้นมาบนก่อน
เฮ้ยผมเห็นคนแวด พี่ครับพี่ครับ ช่วยช่วยจับมือผมหน่อยครับ
ไปไปไป
ช่วยหน่อยครับพี่
ไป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 
โอ้โอ้
อ่ะมา
เฮ้ยพี่อ้วน พี่อ้วน
ไอ้หอมดึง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 
มา
โอ้ย
เอ้
ยขอบใจขอบใจเว้ยขอบใจ
เหนื่อยไหมครับ
โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
เออ
ดูลำบากเนอะ
ลำบาก
พี่พี่ผมว่าที่นี่มันดูคุ้นๆนะพี่นะ
คุณไงอ่ะ
ไหนอะธนาคาร
เอ๊ะ สงสัยจะผิดทางเอ๊ะ
ไม่ผิดครับไม่ผิด
ธนาคารมันอยู่ตรงไหนฮะ
นี่ครับเดินข้ามไปถึง
อ๋อเดินข้ามไปถึงเลยเหรอ
โอ้มันตรงนู้น
โอ้
เราดันไปขุดซ้ายต้องขุดขวา
ลงลงใหม่
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหน
อ๋อจะไปธนาคารครับ
พี่เขาคนเดียวครับ
สองคนสองคนสองคน
ผมพาไปดีกว่าปะ
ไปไหนนะครับ
จะไปหรือว่าจะให้ผมวิสามัญฆาตกรรมตรงนี้ครับ
โอ้ย
อ้วนนะ
ไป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 
บอกแล้วพี่อ้วนคิดแผนอะไรไม่เคยคิด
คุณตำรวจ
ก่อนเลย
คุณไม่ทำงานทำการเนี่ยมันโอ้คอยจับแต่โจรเนี่ย
อะไรเนี่ยนี่แหละหน้าที่ผม
แมวมองคอนเนอร์
หล่อ น่ารัก
เด็กที่กวนๆคนนั้นอ่ะนะ
โอ้ยพีครู้ไหมว่าหน้าตากวนๆเนี่ยน่าหายากมากเลยนะที่สำคัญคือฉันรักเขาตรงตรงท่ากวนๆนั่นแหละ ถ้าฉันได้เขาเป็นแฟนนะ ฉันจะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
โอ้ย
ช่วยด้วยโอ้ย
เป็นไรอะ
ตาผม ตาผมจะบอดเลยพี่
เฮ้ยทำไมตาบอดอะเป็นไรอะ
ความรักเข้าตา ผมไปดูพวกเด็กๆดีดหนังยางนะพี่แล้ว ดูไปดูมาหนังยางก็เข้าตาผมอะ
เฮ้ยไม่ได้นะเนี่ยเรียกเรียกพยาบาลพยาบาล
พยาบาลพยาบาลพยาบาล
ทางนี้เฮ้ย เฮ้ยเจ็บมากไหมเจ็บมากไหม
เจ็บมากพี่
ตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บเดียวนะคะ
อุ้ยทำไงดีอะ
โอ๊ย ต่อไป ผมคงตาบอดไม่มีใครดูแลผม
ไม่ได้นะกันกันจะตาบอดไม่ได้นะกัน ถ้ากันตาบอดแล้วกันจะเอาอะไรมองอะไม่ได้ กันเจ็บพี่ก็เจ็บ พี่ไม่ยอมให้กันตาบอด พี่จะทำทุกอย่างเพื่อกันเพื่อกัน
โอ๊ยโอ๊ย แกแค่นี้ก็เชื่อด้วยเว้ย
ตุ๊กกี้ กันน้ำตาพี่ไปเลย
บิวกี้ เอ้ยผมล้อเล่นพี่ ผมแค่ทำเพื่อจะพิสูจน์รักแท้เฉย
กันไม่ได้ตาบอดใช่ไหม
ผมไม่ได้ตาบอด
แต่คนที่บอดคือ
พี่ดุกกี้
พี่ตาบอด
พี่จะตะโกนทำไมเนี่ย
ไปแล้วตาบอดแล้วตาบอดแล้ว
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตลกหกฉากนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาไม้จาก ที โอ เอ
สีย้อมไม้ชนิดกึ่งเงาสีย้อมไม้ชนิดด้านสีย้อมไม้ชนิดเงาสีย้อมพื้นไม้ชนิดด้านน้ำยารักษาเนื้อไม้ชนิดใสสีย้อมไม้สูตรน้ำครับ
โอ้โห
อะไรดี
อะไรดี
เอาเบอร์ที่กันประกวด The Star ดีกว่า
ครับผม
เบอร์สามครับ
เบอร์สามนะครับ เบอร์สามเป็น
ออกมาเป็น
เป็นสองสาม
ปาก
ร้องเล่นเต้นร
ำมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงพี่พันธุ์มันเป็นไง
ถือว่า
ยังไงครับ
ถนัดกับน้องกันมากเพราะอยู่ในหมวดของศิลปินนักแสดงร้องเล่นเต้นรำกติกาง่ายครับ
ยังไงคะ
พิธีกรเราทั้งหกท่านนะที่ร่วมแข่งเนี่ยต้องเต้นเป็นแบบอย่างให้น้องกันดูก่อน
เป็น
แล้วน้อง
เป็นแบบอย่างที่ดีหรือไม่ดี
แล้วแต่ครับ
โอ้สบายเลย
คุณโหน่งเต้นจบน้องกันเต้น แล้วคุณโหน่งจะบอกว่าผ่านไม่ผ่านพอผ่านปุ๊บครบทุกคนน้องกันชนะเลย
ถ้าชนะเราได้อะไรครับ
ก็รับรางวัลของเราไปเลยนะครับนี่ครับบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลกครับ มอบให้ หนึ่งร้อยใบ
ไปดูกับแฟนคลับได้หนึ่งร้อยใบพอดี
แฟนคลับไปดูได้เลย
อ่ะ
นะครับพร้อมไหมครับ
ให้น้องพีคเริ่มก่อนดีกว่า
อ่าเริ่มจากนี้ไปก่อนนะฮะ
ครับเบาๆครับเต้นไม่เก่งครับ
เอาคู่กันนะครับพร้อมแล้วนะครับ
โอเค
ดูก่อนแล้วค่อยเต้นนะฮะดูดูตัวอย่างก่อนนะครับอ่าพร้อมแล้ว เพลงมาครับ โอเค
ให้น้องพีคดูจากน้องการเต้นผ่านหรือไม่ผ่านคะ
ผ่าน
เออพี่เต้นสดใส
เรียนรู้เร็วมากนะดูแค่ประมาณสอง step ครึ่ง
พี่ถามผมถามผมอายไหม
ต่อไปใคร
คอฟฟี่
คอฟฟี่ครับ
อ่า
มาดนตรีมา
ท่า basic ง่ายๆเลย
พร้อมหนึ่งเพลงมา
โอเคผ่านไม่ผ่าน
ผ่านดิเนี่ย
เดี๋ยวนะฝั่งเนี้ยผมคิดว่าน้องกันผ่าน
อ่า
ฝั่งโน้นน่ากลัวมากดูแต่ละ
หน้าแต่ละคนดิ
ลักษณะเอาตายแน่ๆเลย
เตรียมแล้วเตรียมเล่นผมแล้ว
อ่ะพร้อมแล้ว
ธรรมดาธรรมดา
เพลงมา
ตายแล้ว
ผ่านหรือเปล่าคุณบอยผ่าน
ไม่ให้ผ่านไม่ได้แล้ว
ผ่าน
อันนี้เนี่ยเป็นสาย
เริ่มต้นวอร์ม
สายขนมอันนี้เนี่ยเรียกภาษาบอลเรียก group of death
แปลว่าอะไรครับ
ทีมเต็งๆอ่ะคือกลุ่มแห่งความตายอ้าวพร้อมเริ่มที่ตุ๊กกี้
อะไรนะมาเต็มมาเต็มมาเต็ม
เพลงอะไร
แค่เห็นภาพโพสผมก็แบบจุกแล้ว
ถ้าโพส
ดูท่า standby ดิ
เพลงมา ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
เอาตัวลงผ่านทุกคนเนี่ย
เหลือสองคนเหลือสองคนไง
ได้
เอาแล้ว
สองคนนี้คนหนึ่งคนใดไม่ผ่านก็ไม่ผ่านนะครับ
จังหวะแรกจังหวะแรกเลย
พร้อม
พร้อมแล้วเพลงมา
โอ้ย
ใครตกเลย
ผ่านไหม
ครับ
เสียงไปไหนเรา
โอ้ไม่ผ่านไม่ได้แล้วฮะโอ้หลายเท้าเลย
พร้อมเพลงมา
มา
ข้างล่างสนุกมากแต่หน้าตาเฉยมาก
หน้าคุณต้องเบื่อโลกหน้าคุณต้องไม่อยากเล่นแต่ร่างกายคุณไป
ครับ แบบฝึกหัดอะไรปะเนี่ย
แล้วเอาแล้ว
พร้อมครับพร้อม
พร้อม music มา
Gun The Star
เอาละครับคนสุดท้ายผ่านหรือไม่ผ่านครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
อะไร
เมื่อกี้ไม่เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เอาลบ
เอาอีกแล้วอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเรานึกได้ยังนึกได้ยังเอาใหม่เอาใหม่
ไอ้นี่จะไม่ยอมแพ้กันเองแล้ว
เราก็ต้องการผ่านนะครับรับอะไรไปเลยครับ
รับไปเลยครับบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับสุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลกครับมอบให้หนึ่งร้อยบาท
ช่วงนี้ให้น้องกันฝากผลงานนิดนึงดีกว่าครับมีอะไรบ้าง
ครับ ครับผมฝากผลงานนะครับผมละครเรือนแพนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ on air อยู่ด้วยนะครับผมใครที่ติดตามก็อย่าลืมนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสครับนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางช่องห้านะครับ
แล้วก็อย่าลืมทุกวันเสาร์นะครับ
ก็มี
อันนี้อกฉากไง
แล้วผลงานเพลงมีมาหรือเปล่าครับ
ครับก็จะมีอัลบั้มประกอบละครเรือนแพด้วยครับผม
ติดตามกันได้
เอานะฮะแฟนคลับน้องกันนะครับก็ติดตามกันแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเสื้อผ้าพิธีกรชายจากผลงานนะครับทีสิทธิ์ของคุณสุภเกษมชนะพัฒน์นะครับจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
แล้วก็เสื้อผ้าพิธีกรหญิงนะคะ จากทีสิทธิ์เหมือนกันค่ะ คุณกมลชนกฝ่อสูงเนินค่ะ จากมหาวิทยาลัยรังสิตเหมือนกันค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะคะเครื่องประดับสวยจากมอสโคริสและก็รองเท้าที่สวยจากมณีสินค่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ